สิ้นเสียงนกหวีดในศึกยูโรปาลีกก็เหมือนกับสิ้นสุดอนาคตของอเลฮานโดร การ์นาโชกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเหมือนกันนะครับในทางกลับกันครับตอนนี้เนี่ยกระแสที่บอกว่าการ์นาโชจะได้อยู่ต่อนั้นถือว่าเป็นศูนย์ครับเรื่องราวที่มันพรั่งพรูออกมาเป็นกระแสข่าวที่ว่าเขาจะไปที่ไหนลงเอยกับสโมสรอะไรมากกว่าการอยู่กับอาโมริมยังไงซะอีกนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับเกมเองเลยพามาดู4ปลายทางที่อาจจะเป็นไปได้ของอเลฮานโดร การ์นาโชจะมีทีมไหนบ้างที่การ์นาโชจะได้ไปฝากอนาคตของเขาเอาไว้ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของอเลฮานโดร การ์นาโชนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าบางครั้งเนี่ยนะครับจุดเปลี่ยนของนักเตะระดับดาวรุ่งเนี่ยมันไม่ได้มาจากอาการบาดเจ็บหรือว่าฟอร์มตกครับแต่มาจากบทบาทที่ถูกลดค่าจากภายในทีมเองนั่นแหละครับและสำหรับอเลฮานโดร การ์นาโชเกมรอบชิงยูโรปาลีกที่แมนยูไนเต็ดพ่ายกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นผมว่ามันไม่ได้หมายถึงแค่การพลาดแชมป์เท่านั้นแต่มันอาจเป็นการปิดฉากช่วงเวลาที่เขารอคอยจะเติบโตในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดไปแล้วก็ได้ครับเดลี่เมลสื่อดังจากอังกฤษรายงานว่าการ์นาโชนั้นตัดสินใจอนาคตของตัวเองเรียบร้อยแล้วและเขาต้องการเก็บข้าวของออกจากโรงละครแห่งความฝันในตลาดซัมเมอร์นี้จุดชนวนหลักก็เกิดขึ้นจากเกมนัดชิงนั่นแหละครับที่เขาถูกส่งลงมาในฐานะตัวสำรองพร้อมกับแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างชัดเจนหลังจบเกมจนกลายเป็นกระแสที่ระบุถึงสถานะของเจ้าตัวในแผนการทำทีมของรูเบน อาโมริมว่านี่อาจเป็นการโบกมือลาครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือเอ๊ะแล้วที่ไหนบ้างล่ะครับที่มันจะเหมาะสมเป็นบ้านหลังใหม่ของการ์นาโชทั้งในแง่ของแท็กติกสถานะในทีมพื้นที่ในการที่จะสอดแทรกเป็นตัวจริงรวมถึงความทะเยอทะยานของเจ้าตัวเองผมขออนุญาตเริ่มกันที่ทีมแรกเชลซีพูดไปใครเขาจะเชื่อแฟนสิงห์บลูหลายคนก็อาจจะไม่อยากเชื่อด้วยนะครับแต่ว่าเชลซีคือหนึ่งในทีมที่มีโอกาสคว้าตัวการ์นาโชในซัมเมอร์นี้จริงๆครับโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากโครงสร้างทีมปัจจุบันที่ยังขาดแคลนปีกประเภทลากเลื้อยกินตัวเชลซีในตอนนี้มีนอนี่ มาเดเวเก้และเปโดเนโตเป็นตัวเลือกหลักเท่านั้นนะครับและขณะที่มูรูเด็กเองก็ยังไม่มีความแน่นอนว่าจะกลับมาฟิตสมบูรณ์เมื่อไหร่และจะเค้นฟอร์มเก่งได้หรือไม่รวมถึงโทษแบนเองก็ยังติดค้างอยู่ด้วยเอนโซ มาเรสกากับเชลซีตอนนี้ผมว่าเขากำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านอีกครั้งนะครับมาเรสกาพยายามวางรากฐานของทีมให้มีระเบียบมีโครงสร้างที่ชัดเจนเล่นบอลเป็นระบบและมีจังหวะการครองบอลที่เฉียบคมแต่ในขณะเดียวกันก็เปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นแนวรุกริมเส้นนั้นได้โชว์ของอย่างเต็มที่จุดนี้เองครับอาจจะเป็นจุดที่การ์นาโชสามารถเติมเต็มได้ทันทีโดยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายนักการ์นาโชคือนักเตะที่ถนัดการเล่นฝั่งซ้ายนะครับยังสามารถตัดเข้าขวาเพื่อยิงหรือว่าจ่ายได้ดีเขาเล่นได้ดีในพื้นที่ที่จำกัดแล้วก็มีความกล้าในการดวล1ต่อ1มีสปีดที่สามารถเล่นเกมสวนกลับได้ดีและพร้อมจะไล่บีบพื้นที่ในเกม pressing สูงทั้งหมดนี้ครับผมว่าค่อนข้างตรงกับโปรไฟล์ที่มาเรสกาต้องการก็คือปีกที่ไม่ใช่แค่เลี้ยงโชว์แต่ต้องวิ่งไล่บอลเคลื่อนที่ดึงตัวประกบและรักษาระเบียบเกมของทีมเอาไว้ด้วยครับตัวเลขสถิติของการ์นาโชในซีซั่นที่ผ่านมาก็ไม่ได้ธรรมดานะครับลงสนามไป58นัดรวมทุกรายการยิงไป11ประตูกับ10แอสซิสต์ค่ามาตรฐานต่อ90นาทีครับคือเขามีโอกาสยิงสูงถึง 3.44 ครั้งต่อ90นาทีเข้ากรอบ 1.23 ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ 3.3% สร้างสรรค์โอกาสได้อีก 1.52 ครั้งต่อเกม นี่ถือเป็นสถิติที่แข็งแรงมากสำหรับนักเตะอายุแค่ 20 ปีในเวทีพรีเมียร์ลีกที่สำคัญที่สุดคือประสบการณ์ของเขาครับการ์นาโชผ่านการลงเล่นในเกมใหญ่ระดับพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและโคปาอเมริกากับทีมชาติอาร์เจนตินาเขาคือดาวรุ่งที่มีประสบการณ์แบบโชกโชนเลยนะครับ แล้วก็เข้าใจแรงกดดันจากฟุตบอลระดับสูงได้ดี ซึ่งหากว่าย้ายมาอยู่เชลซีจริงเนี่ย ผมว่าการ์นาโชเองก็มีโอกาสเป็นตัวหลักของทีมได้ทันที โดยไม่ต้องรอเปลี่ยนตัวในนาทีที่ 70 เหมือนในอดีตนะครับ แต่ในแง่ของการเงินเนี่ยก็ใช้คำว่าอาจจะไม่ได้น่าห่วงสักเท่าไหร่ครับ เชลซีภายใต้เจ้าของทีมที่พร้อมลงทุนแบบนี้เนี่ย เมื่อพิจารณาจากศักยภาพในเชิงการตลาดแล้วเนี่ยนะครับการ์นาโชคือดาวรุ่งที่มีค่าทั้งในสนามและนอกสนามครับ อายุก็ยังน้อย ความสามารถในการสร้างแบรนด์ก็ยังมีการลงทุน 70 ล้านปอนด์กับการ์นาโชผมว่าก็อาจจะดูแพงเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองในระยะยาวเนี่ยก็ ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับ แต่ถามว่าผมซื้อไหมผมคงไม่ซื้อนะครับ ก็คงมีตัวเลขที่มันควรจะใกล้เคียงความเป็นจริงมากกว่านี้ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้มันไม่มีดีลไหนที่ไม่มีความเสี่ยงครับดีลนี้เองก็เช่นเดียวกันแฟนบอลเชลซีก็ไม่ใช่แฟนบอลที่มีความอดทนสูงต่อฟอร์มของนักเตะดาวรุ่งนะครับถ้าฟอร์มไม่ปังเนี่ยนะครับคุณอาจจะโดน drop หรือว่าหลุดจากโมเมนตัมได้ง่ายๆ ตอนนี้เชลซีเองก็ยังเป็นทีมที่ยังหาจุดลงตัวไม่เจอนะครับความวุ่นวายภายในก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาของการ์นาโชพอสมควร แต่หากว่ามองจากมุมการ์นาโชเนี่ยผมว่าจังหวะนี้เป็นโอกาสทองที่เขาจะก้าวขึ้นจากดาวรุ่งไปเป็นกำลังหลักของสโมสรที่ไม่เพียงมีพื้นที่ให้โชว์ของแต่ว่ายังมีระบบที่พร้อมให้เขาเปล่งประกายที่สำคัญคือยังได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกที่เขาคุ้นเคยและไม่ต้องปรับตัวกับวัฒนธรรมฟุตบอลใหม่ๆเลยนะครับถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันอาจเป็นดีลที่พลิกโฉมหน้าฤดูกาลของเชลซีได้เลยครับทีมต่อมาครับแอสตันวิลล่าวิลล่าณเวลานี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ทีมระดับกลางตารางพรีเมียร์ลีกต่อไปละภายใต้การนำของอูไนเอเมรี่กุนซือชาวสเปนที่ปลุกทีมให้กลับมายิ่งใหญ่อย่างเป็นระบบตอนนี้วิลล่ากลายเป็นทีมที่แข็งแรงในทุกมิติของแท็กติกครับทั้งการ pressing ที่ดูเป็นจังหวะจะโคนมากขึ้นการจัดโครงสร้างเกมรับที่ค่อนข้างแน่นหนาและการ transition จากรับเป็นรุกอย่างแม่นยำและรวดเร็วนี่เป็นทีมที่มีเป้าหมายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในทุกปีครับการเสริมแนวรุกจึงเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของตลาดซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวิลล่ากำลังเตรียมทีมสำหรับการลงเล่นในเกมยุโรปอย่างจริงจังชื่อของการ์นาโชก็เริ่มถูกพูดถึงอย่างเงียบๆแต่ว่าดูค่อนข้างซีเรียสในหมู่คนใกล้ชิดสโมสรอยู่นะครับว่ากันว่าการ์นาโชนี่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญสำหรับแนวรุกวิลล่าในยุคใหม่เลยก็ได้ในเชิงแท็กติกเนี่ยสไตล์ของการ์นาโชค่อนข้างเข้ากับปรัชญาของเอเมรี่ครับเขาเป็นนักเตะที่มีสปีดจัดจ้านลากบอลจากริมเส้นเข้ากลางได้และในทั้งซ้ายและขวาที่สำคัญคือกล้าลุยสิ่งเหล่านี้แหละครับคือคุณสมบัติที่เอเมรี่ใช้เป็นหมัดเด็ดมาตลอดในจังหวะ transition วิลล่าภายใต้การคุมทีมของเอเมรี่นะนิยมการขยับเกมให้ขึ้นหน้าอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และในระบบแบบนี้การ์นาโชจะมีพื้นที่ในการแสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการลากตัดเข้าไปในกรอบเขตโทษการดวล1ต่อ1กับฟูลแบ็กหรือแม้แต่กระทั่งการจบสกอร์ด้วยตัวเองจุดนี้ต่างจากแมนยูไนเต็ดตรงที่เขามักถูกใช้งานในช่วงเวลาที่เกมค่อนข้างตึงเครียดและไม่มีโครงสร้างคอยรองรับให้เขาทำในสิ่งที่ถนัดได้อย่างเต็มที่ครับที่น่าสนใจอีกหนึ่งประการก็คือเมื่อมองไปที่แนวรุกของวิลล่าชุดปัจจุบันมันจะเป็นจอห์นแม็กกินหรือว่าจาคอบแรมซี่บางครั้งก็จะถูกโยกมาเล่นด้านกว้างนะครับแต่ว่าพูดกันตรงๆคือมันยังไม่มีใครที่มีคุณภาพการลากเลื้อยทะลุทะลวงเท่ากับอเลฮันโดร การ์นาโช ผมว่าเขาจะเข้ามาเติมความหลากหลายในเกมรุกให้กับวิลล่าได้แน่ๆและสามารถเปลี่ยนรูปโฉมหน้าตาเกมในจังหวะที่คู่แข่งเริ่มเปิดเกมใส่พวกเขาได้ทันทีอีกมุมที่หลายคนอาจมองข้ามคือแอสตันวิลล่าเริ่มเป็นสโมสรที่มีระบบพัฒนาแข้งดาวรุ่งที่จริงจังขึ้นเรื่อยๆภายใต้การจัดการของอูนายนี่แหละครับในแง่ของการขัดเกลารายละเอียดเกมรุกการวางตำแหน่งในสนามการจัดโปรแกรมฟิตเนสที่เข้มงวดซึ่งมันก็ส่งผลให้มีนักเตะหลายรายนะครับยกระดับจากตัวสำรองไปสู่การเป็น key man ในระดับทีมชาติด้วยเวลาอันสั้นอย่างเช่นมอร์แกนโรเจอร์ที่ฉายแสงมากๆในช่วงหลังแต่ว่าการ์นาโชต้องการยกระดับจากดาวรุ่งพรสวรรค์ไปสู่นักเตะที่มีความคงเส้นคงวาและมีบทบาทมากขึ้นในเกมขีดเส้นใต้นี้ไว้ครับผมว่าวิลล่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในเวลานี้ด้วยบรรยากาศในทีมที่ไม่ได้มีแรงกดดันจากสื่อเท่ากับแมนยูไนเต็ดและโอกาสลงสนามก็ค่อนข้างจะสม่ำเสมอคล้ายกับที่มาคัสแรดฟอร์ดนั้นเคยเจอกับยูไนเต็ดตอนเริ่มต้นอาชีพครับหลังๆพอไม่ได้เล่นเนี่ยก็ต้องไปหาความท้าทายใหม่ๆแล้วสุดท้ายวิลล่าก็ตอบโจทย์นั้นกับแรดฟอร์ดได้อย่างไรก็ดีครับปัญหาใหญ่ของความเป็นไปได้ในดีลนี้คือเรื่องของค่าตัวที่ยูไนเต็ดเนี่ยดันไปตั้งกันไว้สูงถึง70ล้านปอนด์อันนี้เขาว่ากันว่านะครับซึ่งถือว่าสูงเกินไปสำหรับสถานะการเงินของวิลล่าครับเพราะมาดูจากบัญชีการเงินหลังปิดฤดูกาลล่าสุดเนี่ยวิลล่าขาดทุนกว่า86ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าหนักหนามากครับสำหรับทีมที่ยังต้องพัฒนาอีกหลายจุดหากจะปิดดีลนี้ได้เนี่ยอาจต้องแลกมาด้วยการขายผู้เล่นสำคัญบางรายออกไปอย่างเช่นเอมิเลียโน มาร์ติเนสหรือว่ารับข้อเสนอจากทีมใหญ่ที่ยื่นเข้ามาอะไรแบบนั้นก็มาดูกันว่าวิลล่าจะมีตังค์หรือเปล่ากับดีลนี้แต่70ล้านนี่มันแพงไปหน่อยเหมือนกันนะครับทีมต่อมาครับลองไปกันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนาโปลีครับนาโปลีเวลานี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงการสานต่อความสำเร็จที่เริ่มต้นจากฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแน่นอนนะครับเขาก็ห่างหายจากการเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ประจำเซเรียอาอิตาลีไปนานพอสมควรแต่ว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับปีล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งจะคว้าแชมป์สกูเดโตได้สำเร็จพวกเขาต้องพยายามเสริมทีมให้แข็งแกร่งขึ้นครับเพื่อลงเล่นในปี 2025-2026 เขาว่ากันว่าตอนนี้สิ่งหนึ่งที่นาโปลีกำลังจะพยายามทำครับคือการ reset โปรเจกต์ใหม่อีกครั้งอันโตนิโอคอนเต้ต้องการจะสร้างทีมให้กลับมาเล่นเกมบุกได้แบบมี dynamic อีกครั้งหนึ่งครับใช้พลังความเร็วแล้วก็ความเฉียบคมในแนวรุกเพื่อที่จะป้องกันแชมป์ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราพูดถึงความเร็วความเฉียบคมเนี่ยการเสริมผู้เล่นริมเส้นก็เป็นจุดสำคัญของแผนนี้ครับชื่อของการ์นาโชถูกหยิบยกขึ้นมาอย่างจริงจังครับจุดที่ทำให้การ์นาโชเหมาะกับนาโปลีในเชิงแท็กติกคือเขาสามารถสวมบทบาทเป็นลอเรนโซ อินซิเย่ในเวอร์ชัน 2.0 หรือเวอร์ชันใหม่ได้นับตั้งแต่ที่อินซิเย่ย้ายออกไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับนาโปลียังไม่สามารถหาปีกซ้ายธรรมชาติที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันได้อีกเลยครับและแม้ว่าการ์นาโชจะไม่ได้เป็น playmaker เหมือนอินซิเย่แต่เขามีสิ่งที่แฟนบอลเนเปิลส์ต้องการคือพละกำลังความเร็วความกล้าและการเล่นแบบสู้ยิบตาตรงไปตรงมาการเล่นแบบนี้มันสร้างความตื่นเต้นเร้าใจและสามารถสร้างอันตรายได้ทันทีในจังหวะที่ตัดเข้ามาตรงกลางนึกออกใช่ไหมครับในปัจจุบันเนี่ยตำแหน่งปีกของนาโปลียังต้องพึ่งพามาเตโอ โปลิตาโนที่อายุ31ปีเข้าไปแล้วนะครับหรือบางครั้งเนี่ยก็ใช้ลาสปาโดรีที่ฟอร์มยังไม่นิ่งหรือแม้แต่แมตโทมิเน่เองนะครับบางครั้งก็มีการขยับออกทาง ริมเส้นบ้างเหมือนกัน มันสะท้อนให้เห็นว่านาโปลีเองก็กำลังขาดผู้เล่นแนวรุกริมเส้นที่มี Impact อย่างแท้จริงนะครับซึ่งผมคิดว่าการ์นาโชเนี่ยสามารถเข้ามายกระดับจุดนี้ได้ทันที อีกประเด็นที่น่าสนใจคือการโชเซเรียอาอิตาลีเนี่ยเป็นลีกที่มีจุดเด่นด้านแท็กติกและเกมรับที่เข้มข้น ซึ่งมันจะบังคับให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยต้องพัฒนาการอ่านเกม การเคลื่อนที่แบบไม่มีบอลและการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายให้เฉียบคมมากยิ่งขึ้นถ้าว่าการ์นาโชนั้นต้องการยกระดับจากดาวรุ่งพรสวรรค์ไปสู่ผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพสูง การมาเล่นในอิตาลีอาจเป็นทางเลือกที่ดีมากสำหรับเขาครับและแน่นอนว่าการย้ายมาเล่นในลีกใหม่ย่อมมีความเสี่ยงเสมอมันจะเป็นเรื่องภาษา วัฒนธรรมฟุตบอล หรือแม้แต่ความแตกต่างของไลฟ์สไตล์แต่ถ้าหากว่าเขากำลังมองหาบทบาทของการเป็นตัวจริง หรือความมั่นคงระยะยาว และโอกาสการลงเล่นที่สม่ำเสมอ ผมว่านาโปลีสามารถมอบสิ่งเหล่านั้นให้เขาได้ทั้งหมดเลย รายงานล่าสุดจากเทเลกราฟเนี่ยบอกว่าอุปสรรคสำคัญที่อาจทำให้ดีลนี้ล่มนะครับคือค่าตัวอีกแล้วครับยูไนเต็ดเนี่ยตั้งค่าตัวไว้สูงมาก แม้จะมีการลดราคาสำหรับทีมที่ไม่ใช่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับอาจจะลดลงมาเหลือสักประมาณ 50-60 ล้านปอนด์แต่ก็ยังถือว่าสูงเกินไปสำหรับนาโปลีอยู่ดีครับเว้นแต่ว่าจะสามารถผ่อนจ่ายหรือว่ามีดีลแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้อง ว่ากันว่าหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงครับมันอาจเป็นหมุดหมายที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของการ์นาโชจากดาวรุ่งที่ยังหาตัวตนไม่เจอในอังกฤษ ไปสู่ผู้เล่นตัวจริงที่มีบทบาทสำคัญทั้งในเซเรียอาอิตาลีและเวทียุโรปอย่างสมเกียรติแม่ฟังแล้วดูดีอยากเห็นจริงๆ ถ้าอันโชเซเรียอาอิตาลีอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ ผมว่าน่าจะต้องลองกลับไปหานายเก่านะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับทันทีที่เอริกเทนฮากเปิดตัวผู้จัดการทีมคนใหม่ของไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะจากพรีเมียร์ลีกก็โผล่ขึ้นมาทันที แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือนักเตะที่เขาเคยปลุกปั้นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างอเลฮันโดร การ์นาโชซึ่งตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่มีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นกำลังพิจารณาย้ายทีมครับซีซั่นที่ผ่านมาเลเวอร์นั้นไม่สามารถคว้าแชมป์แดงมาครองได้ แต่พวกเขายังคงรักษามาตรฐานของทีมระดับหัวตาราง ที่พร้อมเดินหน้าต่อไปในเวทียุโรปได้ครับและการมาของเทนฮากคือคำตอบของสโมสรที่ต้องการรักษาคุณภาพเกมรุกเอาไว้ พร้อมพัฒนาแข้งดาวรุ่งภายใต้ระบบที่ชัดเจน และแม้ว่าเทนฮากจะล้มเหลวในหลายมิติที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่สิ่งที่แฟนบอลจำนวนมากยังให้เครดิตเขาก็คือความสามารถในการพัฒนาแข้งเยาวชน รวมถึงการวางระบบเกมรุกที่มักจะเปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นริมเส้นเคลื่อนไหวอย่างอิสระและมีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์เกมด้วยครับสำหรับการ์นาโชการย้ายไปเล่นภายใต้โค้ชที่รู้จักเขาดี รู้จุดแข็งรู้จุดอ่อน และเป็นคนที่มอบโอกาสให้เขาแจ้งเกิดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมว่ามัน หอมหวนมากน่าดึงดูดมากเลยครับโดยเฉพาะถ้าหากว่าเจ้าตัวนั้นรู้สึกว่าการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกนั้นกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และโอกาสของตัวเองเริ่มลดลงทุกที หรือถ้าเขากำลังมองหาความท้าทายครั้งใหม่ในต่างแดนที่มาพร้อมโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องแย่งตำแหน่งกับซูเปอร์สตาร์รายอื่นๆไบเออร์น่าจะเป็นคำตอบครับในแง่ของระบบการเล่นการ์นาโชสามารถเข้าไปสวมบทบาทเดียวกับมุสเดียบีที่เคยเล่นให้กับทีมนี้ได้เลย หรือแม้แต่บทบาทแบบฟอร์เรนเวียทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็ถือว่าเขาน่าจะทำได้เหมือนกันนะครับคือมันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างเปิดโอกาสให้ปีกหุบเข้ากลาง บุกในแนวลึกหรือว่าจ่าย key pass แล้วก็จบสกอร์ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่การ์นาโชก็ทำได้อยู่แล้วนะครับอีกหนึ่งจุดแข็งของเลเวอร์คือความสม่ำเสมอบนเวทียุโรปครับพวกเขาคือทีมที่มีโปรแกรมฟุตบอลยุโรปให้เล่นนะครับซึ่งหมายความว่าการ์นาโชนั้นจะมีโอกาสได้ลงสนามในเกมระดับทวีปแน่นอน และยังมีเวทีให้โชว์ฟอร์มได้หลากหลายทัวร์นาเมนต์ตลอดทั้งฤดูกาลครับอุปสรรคสำคัญของดีลนี้ก็อยู่ที่ความต้องการของนักเตะเองนั่นแหละครับตามรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนเปิดเผยว่าการ์นาโชนั้นยังให้ความสำคัญกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็น first priority หรือว่าอันดับหนึ่งหมายความว่าถ้าว่ามีข้อเสนอจากทีมในอังกฤษที่จริงจังเข้ามาเนี่ยโอกาสในการอยู่ต่อ บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นจะมีมากกว่าการย้ายออกนอกลีกครับตามรายงานเนี่ยบอกว่าเชลซีแอสตันวิลล่าและท็อตแนมกำลังจับตาสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดเลยครับและสุดท้ายแม้ว่าเลเวอร์คูเซ่นจะมีจุดแข็งหลายอย่างทั้งเป็นเวทีที่ใหญ่มีแผนการเล่นที่ชัดเจนมีโค้ชที่รู้ใจและโอกาสลงเล่นจริงแบบต่อเนื่องแต่สิ่งที่ยังขาดคือใจของนักเตะที่ตอนนี้ยังคงโฟกัสกับพรีเมียร์ลีกเป็นหลักครับทำให้ดีลนี้นั้นอาจจะยังอยู่ในระดับที่ยากจะเกิดขึ้นเว้นแต่จะมีดีลอื่นพังลงและเลเวอร์คูเซ่นยื่นข้อเสนอที่ดีจนปฏิเสธไม่ได้รวมถึงใจนักเตะเนี่ยอยากจะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆจริงๆดีลนี้ถึงจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ4ปลายทางของการ์นาโชที่ในวันนี้เนี่ยสถานการณ์ของเขาเนี่ยเดินทางมาถึงทางแยกสำคัญของเส้นทางอาชีพแล้วครับจากดาวรุ่งผู้เป็นความหวังในโรงละครแห่งความฝันสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นว่าจุดเริ่มต้นบทใหม่จะพาเขาไปได้ไกลแค่ไหนเชลซี วิลล่า นาโปลี หรือเลเวอร์คูเซ่นแต่ละสโมสรมีข้อดีและข้อเสนอต่างกันออกไปบ้างก็ให้เวทีที่ยิ่งใหญ่กว่าบ้างก็ให้โค้ชที่เข้าใจเขาและบ้างก็ให้โอกาสในการยกระดับตัวเองหลากหลายมากครับอยู่ที่เขาเลือกเพื่อนๆล่ะครับอยากเห็นอเลฮานโดร การ์นาโชไปลงเอยกับทีมไหนคิดว่าปลายทางไหนจะช่วยให้การ์นาโชแจ้งเกิดเต็มตัวได้คอมเมนต์มาบอกเรากันหน่อยนะครับนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวครับแต่ว่าคุณครับยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่าผมมีสิ่งดีๆมาบอกคุณข้าวเกรียบ PR Big Bag ครับถ้าคุณอยากจะหาขนมดีๆเป็นของกินคู่กายเวลานั่งชมฟุตบอลเนี่ยนะครับข้าวเกรียบ PR Big Bag เป็นคำตอบสำหรับคุณมี4รสชาตินะครับกุ้งมะเขือเทศสาหร่ายและหัวหอม sour cream หาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขาช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม20 บาทเท่านั้นวันนี้เกมเองลาไปก่อนคอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับการ์นาโชอยู่ไหนดีเอ๊ะหรืออยู่ต่อดีนะคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ
Who ready? We ready? Who ready?